สวัสดีครับผม วันนี้เราพาเข้าป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ออกหมายล่าเห็ดครับผม ได้ข่าวเห็ดโคนน้ำค้างขึ้นนะครับผม เราเลยมาสำรวจดูเดินดูในป่านะครับ ตอนนี้เราก็มาเจอหนึ่งหมู่แล้วนะครับผม เอาแล้วเราไปดูดอกเห็ดกันเลยครับ โอ้ นี่ครับผมดอกเห็ด ดอกใหญ่มากเลยครับ ดูครับผม ดันดินขึ้นแทบไม่ไหวครับ ดูครับดู ดอกสวยเลยครับผม นี่ขึ้นมาหลานะครับผม ใช้ไม่ได้แล้วครับ เห็ดโคนน้ำค้างนะครับผม นี่ครับ สวยๆป่าแต่เราขอตัวเก็บก่อนนะครับผม เราลืมเอาขาตั้งกล้องมาเราไม่ได้เก็บให้ดูนะครับ บรรยากาศในป่านะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 2นะครับ แดดก็ร้อนนะครับผม ป่าแต่เราไปรอติดตามกันนะครับ ว่าจะมีผลงาน ขอให้เราเห็นอีกหรือเปล่านะครับ เดินมาสักพักใหญ่ๆนะครับผม มาเจออีกหนึ่งจุดนะครับ ขึ้นมาเยอะครับเห็ดโคนรอบนี้ แต่ดอกใหญ่ครับ ดูครับผม ยอดดอกเลยครับ หมู่นี้น้อยกว่าเมื่อกี้ครับผม หมู่นี้มี4ดอกครับ3ดอกใหญ่1ดอกเล็กนะครับผม แต่ดอกสวยมากเลยครับ ป่าแต่เราเก็บครับผม ดินค่อนข้างแข็งนะครับ นี่ครับผม ดอกสวยๆ นี่ครับ ไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องพวกเราไว้ด้วยนะครับผม เอาพาหากินครับ สายล่าครับผม ดูดอกครับ โคตรสวยเลยครับ เห็ดโคนน้ำค้าง เราลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับผม ดินก็แทงไม่ค่อยเข้าครับ 4ดอกครับจุดนี้ เห็ดโคนเขาหลวง สรุปผลงานของเรานะครับ ภาคบ่ายครับผม พอได้ต้มครับผม ไงแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม